สวัสดีค่ะ FC ช่องมุกมิลค์ สตอรี่ แล้วก็สวัสดี FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกท่านด้วยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากนะคะที่บอสได้ไลฟ์สดนะคะ ที่บอสบิ๊กได้ไลฟ์สด แล้วก็มีคนไปถามว่าเมื่อไหร่จะไปเจอลูกนะคะ คำถามนี้นะคะ สร้างความสะเทือนใจ สร้างความเสียใจให้กับบอสนะคะ เราไม่อยากให้มีใครไปถามบอสเกี่ยวกับเรื่องลูกนะคะ บอสเขาสามารถจัดสรรเวลาเรื่องลูกได้อยู่แล้วนะคะ ด้วยความเป็นพ่อนะคะ ทุกวันเนี่ยเราเข้าใจบอสบิ๊กมากๆเลยว่าความคิดถึงลูกเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในฐานะเราเป็นแม่นะคะ แล้วบอสก็อยู่ในฐานะความเป็นพ่อนะคะ ก็ต้องคิดถึงลูกมากๆอยู่แล้วค่ะ แต่ที่ผ่านมานะคะ ด้วยภารกิจของบอสเยอะเหลือเกินนะคะ บอสทุกวันเนี้ยแทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะ ยิ่งตอนนี้เปิดฟินคลับด้วย ยิ่งแทบไม่มีเวลาเลยนะคะ ไหนจะไปที่คาเฟ่ขอนแก่นอีกนะคะ ทำไมบอสถึงต้องลุยงานหนักขนาดนี้นะคะ ถูกแล้วค่ะที่บอสลุยงานขนาดนี้ ลุยงานหนักมากๆ เพราะบอสอายุยังน้อยยังคะ ยังมีความแข็งแรงอยู่นะคะ ถ้าเราไปลุยงานหนักต่ออายุมากๆเนี่ย สุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ย มันก็จะเกิดการเจ็บป่วยได้ แต่สังเกตได้ไหมคะว่าทุกคนบอสจะไม่ค่อยเป็นอะไรนะคะ ถ้าเป็นก็ไปหาหมอนะคะ เป็นไข้ฉีดยา เดี๋ยวบอสก็หายนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะว่าบอสจะไม่ไปเจอลูก เดี๋ยวบอสเคลียร์งานเคลียร์อะไรนะคะ บอสก็จะไปรับลูกมาเที่ยวแน่นอนนะคะ เพราะบอสรักลูกมากนะคะ จากที่เราดูบอสเลี้ยงลูกมานะคะ ตั้งแต่น้องตัวเล็กๆเลยนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดมาเนี่ยค่ะ จนบอสพาไปเที่ยวญี่ปุ่น พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะคะ บอสรักลูกมากนะคะ ทุกสิ่งมันอยู่ในใจในอก มันมีความอัดอั้นนะคะ ตรงนี้เราเข้าใจบอสมากๆเลยนะคะ บอสถึงต้องร้องไห้ออกมา ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ร้องไห้ออกมาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ร้องไปเถอะค่ะนะคะ เราดูคลิปหรือว่าเราดูภาพที่บอสร้องไห้เนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะคะ ว่ามันมีในใจร้อยแปดพันเก้านะคะ ที่ว่าความรู้สึกที่คิดถึงลูกมากๆนะคะ แล้วก็ลูกยังอยู่ในวัยที่กำลังน่ารักนะคะ อยู่ในวัยที่กำลังเรียนรู้นะคะ ก็ไม่อยากให้ FC นะคะ หรือว่า ท่านใดก็ตามนะคะ ไปถามบอสนะคะ พอถามแล้วเนี่ยมันเหมือนไปสะกิดความรู้สึก นะคะ ความรู้สึกที่อยู่ข้างในอ่ะ พอจะออกมาเป็นคำพูดเนี่ย มันพูดยากนะคะทุกคน เนาะ ตรงนี้ก็ ให้กำลังใจพ่อบิ๊กนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะทุกคนตอนนี้ก็ ฟินแลนด์ฟินคลับนะคะ ฟินคลับที่เปิดมานะคะ ก็ กระแสตอบรับดีมากเลยนะคะ ก็เห็นมีบางโต๊ะนะคะ หรือบาง แขกบางท่านนะคะ โต๊ะหนึ่งเป็น 70,000 นะคะ เปิดได้ไม่กี่วันนะคะ เป็น 70,000 นะคะทุกคน นะคะ ช่วงเนี้ยฟินคลับทำรายได้ให้กับบอสดีมากเลยนะคะ แอดว่าเดือนหนึ่งนะคะ เปิดเดือนหนึ่งอะ รับรองบอสได้ทุนคืนแน่นอนนะคะ ลูกค้าเต็มทุกคืนเลยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวรอดูคืนนี้นะคะ คืนนี้เป็นวันศุกร์ วันศุกร์ที่เขาจะเที่ยวกลางคืนกันนะคะ แอดก็เคยเที่ยวค่ะ นะคะ สมัยแอดเป็นวัยรุ่นแอดก็เคยเที่ยว ส่วนมากก็จะเที่ยวกันวันศุกร์วันเสาร์นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้บอสจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะคะทุกคนนะคะ ถือว่าเป็นผู้บริหารที่อายุน้อย พันล้านนั่นนะคะ ตอนนี้เราตีให้บอสเป็นพันล้านเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เพราะอีกไม่นานพันล้านแน่นอนนะคะ ยิ่งถ้าเดี๋ยวอาณาจักรของโตเกียวมิวสิกเสร็จเมื่อไหร่นะคะ บอสเปิด EP ต่างๆที่นั่นนะคะ สถานที่จะรองรับ FC แล้วก็ คนที่ติดตามนะคะ รองรับได้เยอะเลยนะคะ ถ้าใครไปดูหน้างานนะคะ ทุกคนเนาะ แล้วก็ EP 44 นะคะ แขกรับเชิญนะคะ โห แอดชอบมากเลยนะคะ ทุกคน นะคะ คุณตั๊กแตนชลดานะคะ จะมา EP 44 นะคะ เป็นแขกรับเชิญ โอ้บัตร 129 บาท โอ้โห ถ้าจะได้เป็น 20,000 ใบมั้งคะ EP นี้นะคะ เป็นนักร้องที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ แอดร้องเพลงของ ตั๊กแตนเนี่ยค่ะ ตั๊กแตนชลดาเนี่ยค่ะ แอดร้องได้เกือบทุกเพลงเลยนะคะ ทุกคน ตั้งแต่ออกชุดแรกๆเลยนะคะ เป็นเพลงที่คุ้นหูทุกเพลงเลยค่ะ แล้วก็ร้องตามได้ทุกเพลงเลยนะคะ EP 44 เนี่ยคุ้มค่ะ คุ้มเกินคุ้มเลยนะคะทุกคนก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันไว้ล่วงหน้าเลยนะคะทุกคน เนาะ แล้วก็ มีข่าวดีอีกนะคะทุกคน นะคะ มีข่าวดีสำหรับศิลปินในค่ายนะคะศิลปินสาวนะคะ ศิลปินสาว3ท่านนะคะ น้องแอนนี่ น้องสแตมนะคะแล้วก็ครูจุนนี่นะคะ บอสจะพาไป up size โนม นะคะ บอสจะพาไป up size แล้วนะคะก็ยินดีกับน้องๆทั้ง3คนด้วยนะคะ บอสโน้ตบอสบิ๊กจัดให้เลยค่ะ นะคะเอาให้มันตูมตูมตูมไปเลยค่ะทุกคนนะคะ เป็นไหมคะบอสบิ๊ก บอสบิ๊ก <laughs> ยินดี support ให้นะคะยินดี support ให้กับศิลปินสาวนะคะหาเวลากันไปเลยค่ะนะคะเห็นมีแชทที่บอสโน้ตแชทนะคะ แชทกับครูจุนนี่ นะคะมาเลยค่ะหาเวลาว่างมา up size ได้เลยนะคะ โอ้ตูมตูมตูมนะคะทุกคน <laughs> ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่บอสเห็น ให้บอสที่บอสให้ความสำคัญนะคะกับ ศิลปินนะคะแล้วก็ทีมงานของบอสนะคะ ทุกเรื่องเลยนะคะทุกเรื่องราวของในองค์กรที่บอสเป็นผู้บริหารนะคะได้รับสิ่งดีๆหมดเลยนะคะทุกคน นะคะ ก็พวกเรานะคะชาว FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับบอสบิ๊กนะคะให้ ธุรกิจรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ ให้กำลังใจนะคะ ในเรื่องของความเป็นพ่อนะคะ แต่ เรื่องแค่นี้นะคะบอสบิ๊กผ่านได้นะคะทั้งๆที่ในใจมันอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็ จบเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ฝากนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะขอบคุณมากค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ